สวัสดีครับพบกับคู่มือการใช้งานระบบเทรด Magic Zone Panel ตอนที่สองนะครับสำหรับตอนที่สองจะเป็นเรื่องของการอ่านวิเคราะห์สัญญาณทั้งหมดที่มีอยู่เพื่อที่ใช้ในการเข้าเทรด สัญญาณทั้งหมดของระบบเทรด Magic Zone ก็จะเน้นในเรื่องของ โซนราคาหรือว่าแนวรับแนวต้าน โซนราคาหรือว่าแนวรับแนวต้านนะครับก็ถือว่าเป็นเครื่องมือที่ได้รับความนิยมแล้วก็ได้รับความเชื่อถือว่าเป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดตัวหนึ่งของการเทรดนะครับเพราะว่ามันให้สัญญาณเพี้ยนหรือว่าสัญญาณ หลอกที่น้อยที่สุดถ้าเทียบกับบรรดา indicator ต่างๆนะครับดังนั้นระบบเทรด Magic Zone จึงได้นำเอาเรื่องของโซนราคาหรือว่าเรื่องของแนวรับแนวต้านมาเป็นหัวใจหลักของการ เทรดนะครับ จะเห็นว่าเราจะใช้อยู่สองส่วนนะครับส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของโซนราคาที่เป็น แนวรับแนวต้านนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของ indicator ที่เราจะนำมาใช้ก็คือ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับเป็น ตัวที่จะใช้ในการอ้างอิงโมเมนตัมของตลาดนะครับแล้วก็ตัวลูกศรจะเกิดจากนะครับการวิ่ง cross กันระหว่างเส้นค่าเฉลี่ยสองเส้นนะครับตัวนี้จะเป็นการอ้างอิงถึงเทรนได้เป็นอย่างดีนะครับหมายถึงว่าเทรนย่อยแล้วก็เทรนหลักแล้วก็เทรนย่อยแล้วก็เทรนหลักนะครับฉะนั้นตรงลูกศรเราจะต้องมองเฉพาะในส่วนที่เป็นเทรนหลักนะครับในการเข้าเทรดส่วนเทรนย่อยเรามองในเรื่องของการ pull back นะครับ pull back ของราคาอย่างเช่นกรณี ตรงนี้นะครับก็คือตรงนี้ก็คือมันจะไปตามเทรนหลักอยู่แล้วนะครับจากนั้นก็จะ ลงมานะครับเกิน pull back ลงมาแล้วก็ขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็ลงแล้วจะเห็นว่าสัญญาณจะมีการ pull back ลงมาแล้วก็รอจังหวะลูกศรที่สองขึ้นนะครับ หลังจาก pull back มาปุ๊บนะครับตรงนี้ pull back ลงมาแล้วก็รอจังหวะ ลูกศรที่สองที่เป็นลูกศรตามเทรนหลักนะครับขึ้นไปแล้วก็จะได้ ใช้งานลูกศรได้ตรงกับหน้าที่ของมันจริงๆนะครับไม่ใช่ลูกศรชี้ก็ buy ลูกศรลงก็ sell อย่างนี้ไม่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 ถูกต้องนะครับเราจะเน้นลูกศรเฉพาะในส่วนที่ตรงตามเทรนหลักเท่านั้นนะครับแล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นเรื่องของโมเมนตัมตามที่กล่าวมาแล้วนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงของโมเมนตัมนะครับโมเมนตัมขึ้นมามากก็คือเมื่อมีการ cross นะครับเส้นสีน้ำเงิน cross สีแดงลงมานั่นก็หมายถึงว่ามีการเปลี่ยนโมเมนตัมจากขาขึ้นมาเป็นขาลงอาจจะไม่ใช่เทรนหลักแต่เป็นเป็นการ pull back หรือว่าการย่อตัวลงมาสะสมกำลังก่อนที่จะขึ้นต่อนะครับตรงนี้เราก็จะเห็นว่าราคาลงมาไม่ไม่ได้มากนักนะครับ แต่ขึ้นมาสูงแล้วก็มีการ pull back ลงมานะครับแล้วก็ ค่อยๆไต่ไปเรื่อยในตรงนี้เดี๋ยวเรามาลงในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับเรามาเริ่มต้นที่ตัว time frame วันก่อนนะครับ time frame ดี หนึ่ง นะครับตรงนี้เพราะว่าจะเป็นการวางแผนการเทรดที่มีรากฐานที่ดีนะครับก็เราควรจะต้องมอง time frame หลักๆสักตัวหนึ่งว่าทิศทางของราคาเนี่ยจะมีแนวโน้มไปทางไหนนะครับเรามาขยายกราฟขึ้นมาก่อนนะครับจะได้เห็นชัดเจนเพราะว่าเมื่อครู่นี้นะครับตรงนี้เราจะเห็นว่าเทรนเป็นขาขึ้นชัดเจนมานานแล้วนะครับราคาก็จะมีการย่อแล้วก็ขึ้นย่อแล้วก็ขึ้นนะครับฉะนั้น เรามาดูว่าในกรณีที่เราเทรดสั้นเราจะเน้นเทรดสั้นเพราะว่าเราต้องการที่จะเก็บเรื่องของค่า win rate ที่สูงนะครับก็คือไม่ต้องเก็บยาวนะครับได้กำไรพอเหมาะแล้วก็ปิดเรียบร้อยนะครับที่ ดี หนึ่ง บอกอะไรเราบ้างนะครับก็คือสิ่งแรกที่เราเห็น ดี หนึ่ง นะครับก็คือเรื่องของเทรนหลักก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับเราจะโฟกัสที่ขาขึ้นอยู่นะครับแล้วก็มาดูว่า ขาขึ้นนี้จะยังอยู่ไปอีกระยะหนึ่งหรือว่าไปต่อไหมนะครับเรามาดูตรงจุดนี้นะครับจุดตรงบริเวณนี้เราจะเห็นว่าเป็นจุดที่ทำราคานะครับ new high นะครับคือตรงนี้เมื่อประมาณสักสัปดาห์ที่แล้วนะครับสัปดาห์กว่าๆขึ้นมาทำ new high เรียบร้อยแล้วซึ่งราคาก็ได้ทำการย่อตัวพักฐานลงมานะครับแต่ก็ปรับตัวขึ้นค่อยๆต่อตัวขึ้นแล้วก็ค่อยลดตัวลงเป็นลักษณะของไซด์เวย์อยู่นะครับแต่ยังทำ new high ทิ้งไว้ตรงนี้อยู่ฉะนั้นถ้ากราฟลักษณะนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นเหนือตัว new high ตรงนี้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้เป็นการพักฐาน เพื่อสะสมกำลังอยู่แค่นั้นเองนะครับอันนี้จุดหนึ่งที่เราเห็นนะครับข้อหนึ่งเราเห็นเทรนขาขึ้นข้อสองเราเห็นการทำ new high นะครับซึ่งเป็นการบ่งบอกว่าราคามีโอกาสที่จะขยับขึ้นไปอีกนะครับเป็นการต่อระยะของขาขึ้นไปอีกนะครับส่วนข้อที่สามเราก็จะเห็นว่าตอนนี้นะครับราคาปัจจุบันของวันนี้นะครับวันนี้ก็คือแท่งแดงนี้คือคือของวันนี้ส่วนแท่งแดงนี้ก็คือของเมื่อวานนะครับถ้าวันนี้เป็นวันจันทร์ก็คือแท่งนี้ก็คือเมื่อวันศุกร์นะครับเส้นตัวนี้ก็จะตีกรอบนะครับเป็นราคาต่ำสุดของเมื่อวานแล้วก็ราคาสูงสุดของเมื่อวานไว้นะครับ ราคาของวันนี้นะครับปนเปื้อนอยู่ที่บริเวณ กรอบแนวล่างนะครับกรอบล่างของเมื่อวานนะครับของของเมื่อวานอยู่ตรงนี้ก็คือแนวรับสำคัญนะครับแล้วก็มีเส้น trend line นะครับที่จับตีเฉลี่ยมานะครับระหว่างสองจุดนี้กับ กับจุดข้างล่างนี้นะครับเราจะได้ระดับ trend line แนวรับที่อยู่ตรงนี้นะครับฉะนั้น ถ้าราคาปัจจุบันอยู่บริเวณใกล้ๆกับตัวแนวรับให้เราเน้นไว้ก่อนว่าโอกาสที่จะเข้าเทรดจะเป็นฝั่ง buy นะครับเพราะว่าโอกาสที่จะเข้าเทรดเป็นฝั่ง buy มากกว่าฝั่ง sell นะครับมันก็อาจจะมีบ้างที่ราคามันอาจจะทะลุแนวรับลงมาได้อันนั้นมันจะต้องมีการยืนยันอยู่หลายอย่างนะครับอย่างเช่นการ ทะลุ ตัว strong low หรือว่าตัวทำตัว CHoCH นะครับ CHOCH ลงมาได้ก่อนทำลายโครงสร้างราคาขาขึ้นก่อน แต่ตรงนี้ ราคาเรายังไม่เห็นวี่แววว่าจะเกิดการทำลายโครงสร้างขาขึ้นได้นะครับ ฉะนั้นราคาเป็นเป็นลักษณะของการย่อตัวลงมาที่แนวรับเพื่อจะ พักตัวแล้วสะสมกำลังเพื่อจะขึ้นไปต่อนะครับ ฉะนั้นให้เราโฟกัสที่ฝั่งขาขึ้นในการเทรดเป็นหลักไว้ก่อนนะครับ เลี่ยงการเทรด sell นะครับในตรงนี้ ส่วนหนึ่งที่เราจะเห็นก็คือตัว เอฟ วี จี นะครับ ก็คือตัวที่จะเป็น gap gap ของกราฟที่เราเห็นก็คือ เอฟ วี จี ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ระหว่างปลายสองข้างนี้ จะเห็นว่านะครับ จะเห็นว่า เอฟ วี จี นี้นะครับ โดนแท่งนี้ทิ่มลงมาปิดปิด gap นะครับ gap ก็คือปลายสองข้างนี้ ปิด gap เรียบร้อยก็คือราคาลงมาเก็บออเดอร์ตกหล่นตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นมันไม่มีนัยยะที่จะย้อนกลับมาเก็บอีกแล้วนะครับ เพราะออเดอร์ตรงนี้ถูกเคลียร์ไปแล้วนะครับ ที่เป็น gap ช่องว่างตรงนี้นะครับ ถูกเคลียร์ไปด้วยไส้ของตัวนี้ลงมาเก็บเรียบร้อยนะครับ ก็ราคาก็พอเก็บแล้วราคาก็ดันตัวกลับขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปตรงนี้นั้นจะเห็นว่ามันไม่มี ตัวโซนนัยยะสำคัญที่ราคาจะต้องลงมาเก็บ โดยเหตุผลว่า เอฟ วี จี ตัวนี้โดนเก็บไปแล้วนะครับ ก็ถือว่า ราคามีโอกาสที่จะขึ้นมากกว่าลงนะครับ อันนี้เราตั้งโจทย์ไว้ก่อนตั้งแต่ต้นนะครับ คราวนี้เรามาดูที่ สี่ ชั่วโมง ที่ สี่ ชั่วโมงเราก็จะเห็นว่าโครงสร้างมันก็คงเหมือนกับ Time Frame วันหรือว่า ดี หนึ่ง จะเห็นว่าตัว swing New High ก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้ที่มันอยู่สูงที่สุดแล้วนะครับ ยังไม่มี High ตัวไหนแถวนี้ที่สูงกว่าตรงนี้อยู่แล้วนะครับ ตัวที่ส่งราคาขึ้นมาทำ New High ตรงนี้ได้นะครับ มันจะต้องมาจาก สอง จุดด้วยกันนะครับ แต่ถ้าเรามองแล้วตรงนี้น่าจะมีนัยยะมากกว่านะครับ ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นลักษณะของตัว demand zone นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือราคาพักตัวนะครับ จากนั้นก็ ดีดตัวขึ้นอย่างรุนแรงนะครับ แล้วก็สร้าง เอฟ วี จี อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงหนึ่ง เอฟ วี จี ก็คือปลายไส้นี้กับปลายไส้ตรงนี้นะครับ ที่อยู่ที่อยู่ หน้าและหลังของแท่งยาวๆนะครับ อันนี้ก็คือ เอฟ วี จี นะครับ ที่อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ถูกเก็บมาประมาณครึ่งทางแล้วนะครับ แล้วก็มันมีแนว ต้านที่อยู่ปลายไส้นี้นะครับ การเก็บ ตรงนี้กับตรงนี้ ถือว่าตรงนี้ไม่น่าจะมีนัยยะที่ตั้งปลายไส้นี้จงมาถึงล่างนี้ไม่น่าจะเหลือนัยยะที่จะลงมาเก็บแล้วนะครับ เพราะว่าออเดอร์ถูกเก็บมาแล้วก็ดีดตัวขึ้นมาตรงนี้อย่างแรงแล้วนะครับ เอ วี จี ตรงนี้ก็น่าจะ มีน้ำหนักน้อยแล้วนะครับ เราก็มองว่าโซนนี้ก็คือโซน strong low หรือว่าเป็น demand zone ที่ส่งราคาอย่างแรงขึ้นไปทำ new high ได้นะครับ ฉะนั้นถ้าราคาจะเปลี่ยนแปลงนะครับ โครงสร้างจากขาขึ้นมาเป็นขาลงแล้วเนี่ย ราคาจะต้องทะลุโซนนี้ลงมาได้ก่อนนะครับทะลุลงมาได้ก็ถือว่าเป็นการทำ CHoCH เบื้องต้นนะครับทำ CHOCH ก็คือเป็นการ change of character เบื้องต้นว่าโครงสร้างราคามีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นขาลงได้นะครับ แต่ตอนนี้เรายังโฟกัสเป็นขาขึ้นอยู่ เพราะว่าโครงสร้างตรงนี้ยังไม่ถูกเข้ามาทดสอบ แล้วก็ยังไม่ถูกทำลายนะครับฉะนั้นโอกาสที่เป็นขาขึ้นยังมีสูงอยู่นะครับของตัว เอส ดี แล้วก็มีตัวหนึ่งที่ที่เราสังเกตนะครับอย่างหนึ่งก็คือตัวเส้นสีชมพู ตรงนี้เป็นตัว พี โอ ซี นะครับ Point of Control เป็นตัวทำหน้าที่เป็นแนวรับแนวต้านหลักของระบบนะครับ ตรงนี้ไม่ได้ชี้ว่าจะขึ้นหรือลงนะครับ ต้องดูที่พฤติกรรมของกราฟนะครับ อย่างเช่นตรงนี้เนี่ย ราคาทะลุลงมาได้แล้วนะครับ ราคาก็ ก็ถือว่าแรงตัวนี้เป็นขาลง การลงก็คือเป็นการลงเพื่อ pull back ลงมาก่อนนะครับ เพื่อจะดีดตัวขึ้นครับไม่ไม่ไม่ใช่เปลี่ยนโครงสร้างถ้าเปลี่ยนโครงสร้างต้องชนะตรงนี้ได้ก่อนนะครับ ฉะนั้นตรงนี้ราคาก็ยังพยายามที่ขึ้นมาทดสอบที่ พี โอ ซี หรือว่าตรงนี้ทำหน้าที่เป็นแนวต้านปัจจุบันอยู่นะครับ แล้วลงมามาที่ตัวกรอบนะครับของล่างสุดของเมื่อวานนะครับ ก็เป็นแนวรับนะครับ แล้วก็ราคาก็พยายาม ถูกดันขึ้นแล้วก็ยังวิ่งอยู่ในโซนนี้อยู่นะครับ ตรงนี้เป็นเป็นกรอบที่เราจะใช้ในการ วิเคราะห์ว่าเราควรจะรอนะครับรอเข้าเทรดตรงไหน ตรงนี้เรายังยังไม่มีโอกาสได้เห็นการจุดที่จะเข้าเทรดนะครับ ต้องรอให้มันชัดเจนมากกว่านี้ก่อน เพราะว่ามันมี time frame สี่ชั่วโมง มันมีตัวแนวต้านที่อยู่ใกล้ๆตรงนี้อยู่นะครับ ก็ กรอบการเทรดยังอยู่ตรงระหว่างนี้กับตรงนี้ สองอันก็ยังถือว่าสั้นอยู่นะครับ มันยังแคบอยู่เราต้องหากรอบที่ชัดเจนกว่านี้เพื่อจะเข้าเทรดอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าราคาทะลุตัว พี โอ ซี ตรงนี้ขึ้นไปได้แล้วเนี่ย นั้นโอกาสที่จะเข้าเทรดก็จะในฝั่งขาขึ้นก็จะมีน้ำหนักมากขึ้นนะครับ คราวนี้เรามาดูที่ตัว หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงบอกอะไรเราบ้างนะครับ Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงราคาหลังจากที่ เมื่อเช้าราคาได้ทะลุนะครับกรอบของเมื่อวานแนวรับเมื่อวานนี้นะครับ ลงมาได้แล้วนะครับ ลงมาก็ราคาก็ถูกดิดตัวขึ้นไปนะครับอยู่เหนือกรอบแนวรับของเส้น ดี หนึ่ง เมื่อวานนะครับ ราคาก็ปนเปลี่ยนอยู่ คราวนี้เรามาดูว่าตรงนี้จะเห็นว่าโมเมนตัมของ เอ็ม เอ ซี ดี เริ่มที่จะปรับตัวขึ้นนะครับ แท่ง histogram ก็พยายามจะกลับมาเอาชนะ zero line คือปรับเป็นฝั่งขาขึ้น แต่ไม่ใช่เปลี่ยนเทรนนะครับ เป็นการเปลี่ยนเปลี่ยนโมเมนตัม ของราคาชั่วคราวนะครับฉะนั้นเส้น main ตัดตัว signal line สีแดงขึ้นก็คือเป็นการปรับตัวขึ้นนะครับมักจะปรับตัวขึ้นขึ้นมาก่อนนะครับอย่างเงี้ยปรับตัวขึ้นมาขึ้นได้ไม่มากนะครับจากนั้นก็ปรับตัวลงอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้ก็คือจะเห็นว่ามันเป็นการปรับตัวขึ้นแค่ช่วงนี้ นะครับปรับขึ้นช่วงนี้พอปรับตัวขึ้นแล้วก็ กลับลงมาเหมือนเดิมนะครับกลับลงมาตรงนี้เหมือนเดิมฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะปรับแค่ขึ้นมานิดหน่อยแล้วก็ลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้ก็เป็นการบอกว่า ราคายังมีโอกาสที่จะขึ้นมาก่อน อาจจะมาชนประมาณ trend line นี้หรือว่าเส้น เส้นตัว วี เอ แอล นะครับก็คือเป็น volume area low นะครับตรงนี้ก็คือ เส้นนี้ก็คือหมายถึงว่าเป็นแนวรับจากเส้น พี โอ ซี นี้นะครับเหมือนเป็นทำหน้าที่เป็นกรอบล่างของเส้น พี โอ ซี แล้วส่วนตัวบนตัวนี้ก็คือเป็น วี เอ เอช ก็คือเป็นกรอบบนของเส้นของเส้น พี โอ ซี นี้นะครับก็คือเป็นกรอบการเทรดตอนนี้ range บนจะกว้างกว่า range ล่างครับฉะนั้นโอกาสที่ถ้าราคาทะลุตรงนี้ขึ้นมาได้เนี่ยมีพื้นที่ให้เราเข้าเทรดได้ค่อนข้างจะกว้างนะครับ ไม่มีแนวต้านอยู่ข้างบนที่ใกล้ถ้าใกล้แล้วมันอาจจะดีดกลับลงมานะครับดังนั้นเราต้องรอนะครับตรงนี้ก็ รอความชัดเจนก่อนนะครับ มาดูที่ time frame สิบห้า นาทีดูนะครับ สิบห้า นาทีเราจะเห็นโมเมนตัมนะครับโมเมนตัมเริ่มตรงนี้เริ่มเปลี่ยนเป็นโมเมนตัมขาขึ้นก่อนนะครับคือยกตัวขึ้นมาพอยกตัวขึ้นมาก็เริ่มลดตัวลงนะครับลดตัวลงมาก่อน พอลดตัวลงก็มีอาจโอกาสที่จะย่อลงมาพักฐานก่อน น่าจะอยู่ประมาณสักเส้นกรอบล่างของเมื่อวานนะครับแนวรับเมื่อวานน่าจะอยู่ประมาณนี้ก่อน หลังจากที่ลงมาเนี่ยแถวๆนี้ก็มีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นนะครับใน time frame สิบห้า นาทีเดี๋ยวเราจะเห็นแท่ง histogram อาจจะลงมาก่อนแล้วก็เส้นสีน้ำเงิน cross ลงมาก่อนแล้วก็จะ cross ขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็น่าจะวิ่งอยู่ช่วงๆประมาณนี้ นะครับของตัว time frame สิบห้า นาทีถ้าเราจะเข้าเทรดในฝั่งขาขึ้นก็น่าจะอยู่ในโซนประมาณนี้นะครับประมาณตัวนี้เป็นเส้นประตรงนี้ก็คือเป็นตัว พี โอ ซี level สองนะครับก็คือวัดจาก พี โอ ซี นี้แล้วก็โซนนี้ที่จะมีแรงหรือว่ามี volume สะสมที่เยอะที่รออยู่เป็นระดับอีกระดับหนึ่งนะครับก็คือ ถ้าราคาทะลุลงมาตรงนี้ได้ตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะเป็นแนวรับสำคัญที่จะดันราคากลับขึ้นไปได้นะครับตัวนี้เป็น พี โอ ซี ก็คือ วัดจาก volume ไม่ไม่ได้วัดจากแค่ ราคาสูงต่ำสุดที่อยู่ในอดีตเหมือนกับแนวรับทั่วไปนะครับแต่มีการคำนวณว่าโซนนี้มี volume มากหรือน้อยนะครับเหมือนกับตัวนี้ก็เป็นโซนที่วัดจาก volume ที่สะสมอยู่ในระดับราคานี้นะครับว่ามีมากหรือน้อยเท่าไหร่เป็นแนวรับแนวต้านโดยการอ้างอิง volume อ้างอิงปริมาณซื้อขายที่สะสมอยู่นะครับตรงนี้คราวนี้เรามาดูที่ตัวห้านาทีนะครับมีบอกอะไรให้เราเห็นบ้างห้านาทีนี้นะครับ การ pull back ได้ pull back ลงมาถึงตรงนี้แล้วนะครับก็คือย่อตัวสวนลงมานะครับลงมา แล้วก็เขาพยายามที่จะปรับตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลงมาตรงนี้เป็นเส้นประสองตัวนี้เป็นตัว เส้นประที่เป็น บี โอ เอส นะครับ แต่เป็นการคำนวณแบบเฉลี่ยหากรอบราคาที่ใกล้ที่สุดของราคาปัจจุบันนะครับ ว่า ตัวกรอบล่างอยู่ตรงอยู่อยู่ตรงนี้กรอบบนอยู่ตรงนี้ ถ้าราคาทะลุกรอบล่างได้ก็อาจจะลงมาอีกระยะหนึ่งพอมาถึงโซนประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าราคาทะลุกรอบบนนี้ก็จะขึ้นต่อไป เป็นการวัดจากสวิงที่อยู่ ใกล้สุดก็คือสวิงตรงนี้กับสวิงตรงนี้นะครับ เพื่อสร้างกรอบราคาให้ท่านโดยอัตโนมัติก็คือกรอบที่เล็กที่สุดแล้วในการเทรดสำหรับคนที่เน้นการเทรดสั้นนะครับตรงนี้ ถ้าตรงนี้เราจะเห็นว่าราคาต้องรอนะครับ ถ้าเราจะเข้าเทรดในฝั่งขาขึ้นนะครับ ตรงนี้ เราคงรอเทรดอยู่ในโซนตรงนี้นะครับ ถ้าถ้าจะแนะนำนะครับก็คือ โซนตรงนี้นะครับในโซนสองตัวนี้ เมื่อราคาเข้ามาทดสอบ อาจจะอยู่เหนือนิดนึงนะครับ ราคาเข้ามาทดสอบ แล้วก็อาจจะโฟกัสในการเข้าเทรดในฝั่งขาขึ้นนะครับ แล้วก็วาง stop loss ไว้ที่ต่ำกว่าเส้นตัว วี เอ แอล ลงมานิดนึงก็ได้นะครับ ไม่ต้องวางกว้างนะครับ เพราะว่าถ้าผิดพลาดก็จะได้ไม่ขาดทุนเยอะนะครับ ก็คือยัง อยู่ในการจำกัดความเสี่ยงที่เหมาะสมอยู่นะครับ ตรงนี้เรายอมที่จะผิดพลาดได้ แต่ว่าผิดพลาดแล้วไม่เจ็บตัวนะครับ ผิดพลาดแล้วยังอยู่ในความเสี่ยงที่เราควบคุมได้อยู่ฉะนั้นตรงนี้เป็นโซนที่เรามีโอกาสที่จะโฟกัสในการที่จะเข้าเทรดในฝั่งขาขึ้นนะครับ เพราะว่ามันมีหลายอย่างที่คอยสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นกรอบแนวรับของเมื่อวานนะครับ ตัวเส้นตัว วี เอ แอล ของตัว พี โอ ซี นะครับ ซึ่งเป็นทำหน้าที่เป็นแนวรับสำคัญอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้ามองจากตรง time frame ห้าทีเราจะเห็นตรงนี้ตรงหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็คือตัว demand zone นะครับ ก็คือเป็นการพักตัวสะสมกำลัง จากนั้นก็ดีดแท่งขึ้นมานะครับ พอดีดขึ้นมาเราจะเห็นจุดหนึ่งก็คือ ตรงนี้นะครับ เราเห็นตรงนี้เป็น เราเห็นปลายไส้นี้กับปลายไส้นี้นะครับ เป็นตัว เอฟ วี จี นะครับ Fair Value Gap อยู่ นะครับใน เอฟ วี จี อยู่ตรงนี้นะครับ เอานี้ออกก่อน ครับ นี่เราจะเห็นว่ามันมี gap ที่ของ ห้า นาทีที่ยังไม่ โดนลงมาเก็บ แต่ gap ตัวนี้อาจจะไม่ได้มี volume ตกค้างอะไรเยอะแยะ เพราะว่าอยู่ใน time frame ที่เล็ก มันก็อาจจะ นัยยะสำคัญเรื่องความน้ำหนักของมันก็อาจจะลดลงไปบ้างนะครับ มันอาจจะไม่ต้องจำเป็นต้องลงมาเก็บ gap นี้เสมอไปนะครับ แต่เราจะเห็นว่า เมื่อมันมี gap เอฟ วี จี ตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่ามีเส้น วี เอ แอล นะครับอยู่ตรงนี้มีกรอบราคาแนวรับอยู่ตรงนี้ มันเป็น โซนที่สนับสนุนน้ำหนักทั้ง สาม ส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ วี จี Demand ทั้ง สี่ ส่วนด้วยนะฮะ Demand Zone เอฟ วี จี Zone วี เอ แอล ของตัว Volume Profile แล้วก็ตัวกรอบการเทรดของกรอบแนวรับของเมื่อวานงั้น สี่ ส่วนนี้มาสนับสนุนว่าโซนนี้เป็นโซนที่มีน้ำหนักที่จะเข้าไปทำการเทรดฝั่งขาขึ้นได้ดีที่สุดนะครับ ตรงนี้ก็คือทำให้การเทรดของเราปลอดภัย เพราะว่ามันมีโซนต่างๆ ให้การสนับสนุนในการตัดสินใจในการวิเคราะห์ของเราอยู่นะครับ คราวนี้เรามาดูที่ time frame หนึ่ง นาทีนะครับ หนึ่ง นาทีบอกอะไรเราบ้าง เดี๋ยวขอย่อลงมานิดนึง หนึ่ง นาทีเราจะเห็นมีตัว demand zone อยู่ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ โซนประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือ demand zone ที่ถ้าวาดเอาจริงๆก็ดึงขึ้นมาตรงนี้เลยก็ได้ครับ จะได้เห็นชัดเจนนะครับ ก็เป็นราคาที่ลงมาทดสอบที่ demand zone แล้วก็เด้งเด้งอีกรอบหนึ่งนะครับหนึ่ง สอง สาม ทดสอบ สาม แล้วก็อาจจะถ้าทะลุลงมาก็จะลงมาที่โซนล่างก็คือโซนที่เราเห็นเมื่อครู่นี้นะครับ ที่เราโฟกัสไว้ที่ time frame ห้า นาที ก็ถ้าทะลุลงมาได้ก็มีโอกาสที่จะเตรียมตัวเข้าเทรดในฝั่งขาขึ้นในโซนตรงบริเวณนี้นะครับ ถ้าเรามีโซนราคากำกับ แล้วก็มีตัวยืนยันก็จะทำให้เราเห็นเห็นภาพเห็นโครงสร้างของตลาดในการที่จะเตรียมตัวเข้าเทรดได้ดีขึ้นไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้การเข้าเทรดแบบมั่วๆ หรือว่าคิดเองเออเอง มันมีเหตุผลสนับสนุนอยู่หลายส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนตรงนี้เรายังไม่พูดถึงเรื่องการเกิด divergence นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยพูดในวิดีโอตอนถัดไป ตอนนี้เป็นการกล่าวเป็น guideline คร่าวๆว่าเราควรจะเตรียมตัวเข้าเทรดในโซนบริเวณไหนบ้างนะครับ จะโฟกัสในฝั่งไหนในการเทรดนะครับ เพื่อให้การเทรดของเรามันมีมีเหตุและผลอธิบายได้ว่าทำไมเราถึงจะโฟกัสขาขึ้น หรือว่าทำไมเราจะโฟกัสขาลงในการเทรดนั้นการเทรดที่มันมีเหตุผลสนับสนุน แล้วก็มีการวางระบบจำกัดความเสี่ยงไว้ที่เหมาะสม ผลงานการเทรดก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ไม่ไม่ไม่เป็นการเทรดแบบการพนัน ไม่เป็นการเทรดแบบไร้เหตุผลไร้สตินะครับ ตรงนี้ก็ฝากไว้สำหรับการเทรดนะครับ ตรงนี้เป็นการวิเคราะห์ในเชิงเทคนิคให้เฉยๆนะครับ ไม่ได้บอกสัญญาณแล้วก็ไม่ไม่ไม่ได้บอกว่าต้องเข้าเทรดที่ราคาเท่าไหร่ เป็นแนวทางทางเทคนิคว่าเราควรจะยึดหลักการนี้ในการวิเคราะห์นะครับ ว่าจะใช้ยังไงเพื่อให้การใช้งานระบบเทรด Magic Zone Panel มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คงขออนุญาตจบวิดีโอตอนที่สองไว้เพียงแค่นี้ โชคดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ